สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำปี 2564 ของชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ ถึง 12 มิถุนายนนะ อาจารย์แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆเนาะไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปจะก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน channel ของอาจารย์หุยด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ จะได้ทำคลิปออกมาบ่อยๆนะคะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันดวงรายสัปดาห์นะคะ ก็ไปกดติดตามแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้ อาจารย์จะโพสต์ดวงทุกวันทุกสัปดาห์ไว้ให้คุณอ่านเลยค่ะนะคะ และสำหรับใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะ ก็ติดต่อได้ทั้ง Line ID หุย.ศรีวรลักษณ์หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับดวงในช่วงปี 264 นี้นะของชาวราศีพฤษภนะคะนะมาดูกันที่กองซ้ายมือกองแรกนี้ก่อนนะคะ อาจารย์ดึงไพ่ไว้ให้เนี่ยจะเป็นครรลองชีวิตของคุณสิ่งที่คุณจะเจอนะคะ ในช่วงปี 2564 นี้นะคะ ครอบคลุมตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะ Ascending the Mountains นะคะ Protected by Angels นะคะแล้วก็ Gates of Triumph ดูเหมือนว่าชาวราศีพฤษภในช่วงปี 64 เนี้ยจะเป็นปีที่คุณ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะนะเรื่องของหน้าที่การงานหรือเรื่องของชีวิตเนี่ยมันจะมีการยกระดับขึ้นไปอีกแบบนะคะนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าคุณนั่งอยู่เฉยๆอ่ะคุณต้องออกแรงกับมันด้วยนะคะนะใบแรกเลยนะ ascending the mountain keep going forward อย่างเงี้ยนะคะหมายความว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องละนะบางคนเนี่ยจะมีเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่อาศัยโยกย้ายในเรื่องของการงานนะคะต่างๆนานานะคะนะหรือว่ามีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเส้นทางอาชีพนะคะนะแต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือมันก็จะต้องออกแรงเหนื่อยกันนิดนึงอ่ะบางเส้นทางหรือว่าบางตัวเลือกที่คุณเลือกนะคะคุณอาจที่จะต้องไปคนเดียวนะคะหรืออาจที่จะต้องเป็นผู้บุกเบิกคนแรกในเส้นทางนั้นๆนะคะน่าจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนไม่เคยพบมาก่อนนะคะคุณจะมีวิถีชีวิตเนี่ยที่เปลี่ยนไปนะคะหลายครั้งเลยทีเดียวที่เหมือนกับว่ามันอาจจะลำบากมากขึ้นนะคะนะบางคนก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยการงานปี 64เนี่ยมันเหมือนแบบคนนอนกลางดินกินกลางทรายนะคะนะออกต่างจังหวัดก็ค่อนข้างบ่อยนะคะหรือจะใช้ชีวิตแบบค่อนข้างคือเหมือนอยู่ตามป่าตามเขาอะไรเงี้ยเหมือนตามภาพเนี้ยค่อนข้างเยอะนะคะหรืออีกแบบนึงก็คือชาวราศีพฤษภอาจจะผันตัวไปเป็นแบบเกษตรกรหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกต้นไม้ปลูกพืชไร่พืชสวนนะคะนะหรือว่ากลับบ้านกลับช่องไปพัฒนาที่ดินพัฒนาแบบแปลงผักแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะของตัวเองไปเลยแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ใบต่อมานะคะ protected by angels นะคะ you are cherished by the angels นะคะ แปลว่าชาวราศีพฤษภปีนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะได้รับการคุ้มครองปกปักดูแลรักษานะคะ จากเทวดาประจำตัวนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณนะคะ ดังนั้นชาวพฤษภเนี่ยนะ ทุกวันทุกเดือนทุกสัปดาห์เท่าที่คุณจะนึกออกเลยนะ คือคุณควรที่จะแบบทำบุญทำสังฆทานนะคะ แล้วก็เวลากรวดน้ำนะ นอกจากกรวดให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรทั้งหลายที่คุณอยากจะให้แล้วอ่ะ ก็อย่าลืมเผื่อแผ่ไปจนกระทั่งถึงเทวดาประจำตัว ครูบาอาจารย์ประจำตัวของคุณด้วยนะคะ ปีนี้จะมีคนเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาให้คุณได้แบบคล้องคอหรือมาให้คุณได้บูชาเก็บไว้ที่บ้านนะคะ ก็รับไว้นะอาจารย์มองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้นะคือคุณน่าจะได้มาจากเรียกว่าเหมือนเป็นบุญสัมพันธ์กันมากกว่านะคะนะก็รับไว้นะไม่เสียหายนะคะนะแต่อาจจะออกแนวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเภทที่แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบแนวนักรบอะไรพวกนี้นะคะนะคือเรียกว่า ถ้าได้มาแล้วมาขึ้นคอหรือมาบูชาเนี่ยคุณอาจจะได้ทำอะไรที่มันค่อนข้างบู๊บู๊นิดนึงนะคะนะใครที่มีอาชีพเป็นแบบพวกประเภทแบบว่า ทหารตำรวจหรืออาชีพทางด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของทางกฎหมายนะคะนะปปชปปสหรืออะไรพวกนี้นะคะพวกนี้เนี่ยคืองานปีนี้ของคุณเนี่ยท่าทางจะมีความเรียกว่าต้องใช้กำลังมากขึ้นต้องบู๊มากขึ้นนะคะต้องออกสนามนะคะตามจับนู่นนั่นนี่เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะนะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้มาในปีนี้ที่มีคนเอามาให้เนี่ยจะคุ้มครองดูแลรักษาคุณด้วยนะคะใบต่อมานะคะ Gates of Triumph นะคะ Success Expand in your life นะคะ ต้องบอกเลยว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยปีนี้นะปี64เนี่ยเป็นปีที่คุณจะเหนื่อยพูดเลยดาวราหูทับลัคนาชาวราศีพฤษภอยู่แบบนี้คุณอยู่นิ่งไม่ได้แน่นอนนะคะคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองอ่ะคุณจะร้อนรนแทบจะตลอดเวลาเลยอารมณ์ก็จะไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะแต่ว่าข้อดีของการที่ราหูเข้ามาทับลัคนาของคุณเนี่ยนะคะ Gate of Triumph คือเส้นทางของความสำเร็จอ่ะมันมาปูรอคุณอยู่เบื้องหน้าแล้วนะคะนะขอให้เพียงคุณเปิดประตูแล้วก้าวเข้าไปในเส้นทางของความสำเร็จอันนี้แหละนะคะโอเคนะคะคุณเข้าไปแรกๆเนี่ยอาจารย์มองว่าเฮ้ย ยังไม่เห็นอนาคตเลยยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงนะคะถูกย้ายงานมาหรือต้องเปลี่ยนงานใหม่เนี่ยยังไม่รู้เลยจะเป็นยังไงวิธีที่คุณจะจัดการกับมันได้ดีที่สุดนะคะไม่ใช่การแบบว่าหลีกเลี่ยงหรือหลบหนีเส้นทางนี้นะคะวิธีที่คุณจะสำเร็จในหน้าที่การงานหรือเอาตัวรอดได้ในปี 64-65 เนี่ยก็คือคุณต้องกระโดดลงไปสู้กับมันนะคะคุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะเทวดาที่มาปกปักคุ้มครองคุณอยู่เนี่ยนะคะ น่าจะเป็นกษัตริย์นักรบหรือมีความบู๊อะไรบางอย่างอยู่อะทุกเส้นทางที่คุณก้าวเดินไปทุกเส้นทางอาชีพที่คุณเลือกเดินนะคะนะถึงจะต่อสู้อะไรยังไงนะรับรองได้ว่าถ้าหากว่าคุณเต็มที่กับมันนะคุณชนะแน่นอนนะคะชาวราศีพฤษภนะ โอเคทีนี้ เรามาดูชีวิตในแต่ละด้านของชาวราศีพฤษภกันบ้าง ต้องบอกว่าคร่าวๆแล้วกันนะคะนะ เพราะว่าเดี๋ยวแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์เนี่ยอาจารย์ก็จะมีดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์เนี่ยให้คุณอ่านแบบเจาะลึกเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะนะแต่อันนี้ดูไว้เนี่ยเพื่อวางแผนชีวิตตลอดทั้งปีนะคะ ในเรื่องแรกนะคะ regeneration นะคะแน่นอนเลยว่าการงานของคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลง ต้องมีการโยกย้ายนะคะ งานเก่าไม่ได้ทำแล้วนะคะ ต้องอาจจะต้องไปทำงานที่ใหม่ งานตำแหน่งใหม่ งานที่คุณไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าคุณจะได้ไปต้องไปทำมาก่อนนะคะนะหลายคนเลยทีเดียวที่ ไม่ว่าจะพยายามประคับประคองในเรื่องของการงานเรื่องของผลงานอะไรยังไงเนี่ยพอมาถึงปี64เนี่ยคุณจะรู้ของคุณได้เองอะว่ามันไปต่อของมันไม่ได้แล้วนะคะนะผลงานที่เคยมีมานะคะมันก็ไม่สามารถที่จะมันจะรักษาไว้ได้หรือว่าไม่สามารถที่จะดันขึ้นไปได้นะคะคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอาจจะเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนความชำนาญนะคะหรือว่าเปลี่ยนสายงานไปเลยนะคะนะโอเค แล้วก็ใครที่เป็นหมอนะคะนะอาชีพประเภทที่แบบเป็นแพทย์เป็นพยาบาลนะคะเป็นทหารเป็นตำรวจพวกนี้นะคะบอกไว้ก่อนเลยนะชาวราศีพฤษภนะคะที่มีอาชีพเหล่านี้ช่วงนี้คุณจะเจอคนเสียชีวิตค่อนข้างบ่อยนะคะทำใจไว้นะคะเพราะว่าเรื่องของโรคภัยที่เป็นโรคระบาดเนี่ยตอนนี้ ก็อย่างหนึ่งละนะคะแต่ว่าเรื่องของดวงชะตาที่มันเข้ามาในปีนี้นะคะก็เป็นปีที่จะทำให้คุณเนี่ยเห็นสัจธรรมของชีวิตด้วยนะคะเรามาดูเรื่องของการงานกันทีละไตรมาสนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะดูให้นะ ใบแรกนะคะการงานในช่วงเดือนมกราถึงมีนาคมนะคะ Eight of Swords นะคะนะ โอเคดูเหมือนว่าช่วงเดือนมกราถึงมีนาคมเนี่ยนะ การเปลี่ยนแปลงน่าจะยังไม่เกิดขึ้นชัดเจนเท่าไหร่นะคะแต่ว่าความรู้สึกอึดอัดเนี่ยมันน่าจะเกิดน่าจะมีขึ้นมาแล้วนะแต่ถ้าหากว่าใครที่เสียงานไปแล้วนะคะอาจารย์ก็อยากจะบอกว่าช่วงเดือน1ถึงเดือน3เนี่ยพยายามหาอะไรก็แก๊กก็แก๊กทำไปก่อนนะคะใครที่ตกงานอยู่ช่วงนี้ยังอาจที่จะหางานใหม่ไม่ได้นะคะนะคุณอาจที่จะต้องแบบ ทำงานแบบเหมือนแบบเป็นรายวันหรืองานรับจ้างอะไรแบบนี้ไปก่อนส่วนคนที่เล็งๆว่าอยากจะออกจากงานหรืออยากจะไปสักทีเนี่ยอาจารย์ก็มองว่าคุณก็ยังเหมือนแบบคุณก็ยังไปไม่ได้เหมือนกันนะคะหรือต่อให้ย้ายได้คุณก็อาจจะไปเจองานหรือว่าหน้าที่ในตำแหน่งที่แบบว่าคุณต้องไปเก็บขี้ของคนอื่นคุณต้องไปรับผิดชอบงานที่คนอื่นเขา ทิ้งอะไรแย่ๆไว้อะไรประมาณนี้นะคะคนที่ยังทำงานประจำอยู่นะคะนะก็ คุณจะอยู่ในภาวะที่เรียกว่ามัดมือชกอ่ะ นะแล้วก็ใครทำงานอะไรไม่ดีหรือว่าใครแบบมีผลงานที่ไม่ดีก็กลายเป็นว่าคุณต้องไปรับผิดชอบแทนเขาต้องไปทำงานแทนเขานะคะเผลอๆเนี่ยมีลักษณะของเรียกว่าสมมติว่าบริษัทมีการปลดคนออกหรือว่ามีใครที่ลาออกนะคะเขาก็จะไม่รับคนใหม่นะแต่ว่าเขาจะโยนงานทั้งหมดน่ะคือโปะมาให้คุณน่ะรับผิดชอบแทนนะคะนะก็อาจจะรู้สึกอึดอัดในหน้าที่การงานนิดนึงจะอยู่ก็ จะอยู่ก็อึดจะอยู่ก็ลำจะอยู่ก็แบบมันก็จะรู้สึกแบบไม่อยากอยู่อะนะมันอึดอัดนะคะแล้วก็แต่จะไปเนี่ยช่วงนี้มันก็ยังไปไม่ได้เหมือนกันนะคะแต่พอมาถึงช่วงเดือน4ถึงเดือน6เนี่ยชาวราศีพฤษภนะที่ตัดสินใจจะออกจากงานหรือว่ามีที่ทางของตัวเองแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณจะตัดสินใจละคุณจะไม่อยู่ต่อไปละนะคะ Queen of Swords นะคะคือไพ่ของการตัดสินใจไพ่ของความเด็ดขาดนะคะนะแล้วก็ให้ระวังนิดนึงว่าในช่วงเดือน4ถึงเดือน6ในเมษาถึงมิถุนาเนี่ยนะคะผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะนะอาจจะเป็นเจ้านายหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานของเราที่อายุมากกว่าเนี่ยช่วงนี้เขาจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดน่ารำคาญใจนะคะเข้ามาจ้ำจี้จ้ำไชหรือเข้ามาทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าทำงานแล้วไม่มีความสุข ต่อมานะคะการงานในช่วงเดือน7ถึงเดือน9นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้คุณจะเจอเจ้านายนะคะที่ค่อนข้างเคี่ยวมากเลยทีเดียวนะถ้าไม่ใช่เจ้านายก็จะเป็นลูกค้านี่แหละนะคะคือผลงานของคุณนะคะผิดนิดผิดหน่อยอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ให้ระวังด้วยว่าเรื่องของการงานเนี่ยก็ ระวังแล้วระวังว่าการงานของเราจะมีปัญหาทางเรื่องของเอกสารทางกฎหมายหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับคนในเครื่องแบบขึ้นมานะคะต่อมานะคะการงานในช่วงเดือน10ถึงเดือน12นะคะช่วงเดือนปลายปี64เนี่ยอาจารย์มองว่าคุณไม่น่าจะได้ทำงานในออฟฟิศอยู่เฉยๆแล้วล่ะน่าจะมีเรื่องของการเดินทางน่าจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่างานต้องมีเรื่องของการเดินทางไปพบลูกค้าไปกับลูกค้าอะไรแบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะนะแล้วก็ปัญหาต่างๆนะในช่วงปลายปีเรื่องของการงานเนี่ยอาจต้องใช้เวลาบ้างในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการตัดสินใจนะคะนะเรื่องของการงานนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจารย์พูดเลยว่าปีนี้ของคุณนะปี2564เนี่ยไม่ง่ายขึ้นไพ่ขึ้นมานะคะไพ่ใบแรกก่อนเลยก็คือมันเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงและไพ่ใบนี้เนี่ยมันจะคลุมสถานการณ์ทั้งปีนะคะส่วนไพ่ที่ออกมาในแต่ละใบแต่ละใบแต่ละช่วงไตรมาสเนี่ยมันก็เป็นไพ่ดาบหมดเลยดังนั้นเนี่ยชาวราศีพฤษภนะคะก็จะเผชิญกับเรื่องของความเครียดเรื่องของแบบสุขภาพจิตสุขภาพใจเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะเป็นไปได้ชาวราศีพฤษภต้องดูแลตัวเองให้มากๆนะคะหลังเลิกงานไปแล้วหรือว่าช่วงนั้นวันหยุดนะคะพยายามไปหากิจกรรมที่มันมีความผ่อนคลายนะคะนะคือคลายความเครียดไปนะอะไรที่มันลืมไปได้ก็ลืมมันไปซะอะไรที่มันปลงแล้วก็ปลงมันไปนะชีวิตมันไม่ถึงตายถ้าหากว่าการงานมันจะไม่ success หรอกนะคะคุณต้องประคับประคองเรื่องของสภาพจิตใจสภาพอารมณ์ของตัวเองไว้ให้ดีเป็นลำดับแรกเลย ต่อมานะคะเรามาดูไพ่ในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะคุณได้ไพ่หยินนะคะโอเคเรื่องของเงินเงินทองทองปีนี้นะคะคุณจะค่อนข้างเรียกว่ามีความเป็นผู้หญิงนะคะใช้อารมณ์ในเรื่องของการตัดสินใจอย่างเงี้ยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะคุณจะหวั่นไหวไปกับเรื่องของรายได้ทรัพย์สินเรื่องของเงินทองนะคะนะแต่ว่าข้อดีของไพ่ใบนี้ก็คือใครที่ค้าขายเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าเกี่ยวกับเพศหญิงอะไรต่างๆนะคะเสื้อผ้าหน้าผมงานบริการงานนวดงานสปา นะคะนะอะไรสินค้าอะไรก็ตามที่เน้นไปทางเพศหญิงเนี่ยนะคะปีนี้ดูท่าทางจะเป็นปีที่เด่นมากเป็นพิเศษนะชาวราศีพฤษภถ้าหากว่าอยากจะมีรายได้พิเศษอะไรขึ้นมาก็ลองดูสินค้าประเภทแนวๆนี้นะคะขึ้นมาหาเป็นรายได้เสริมขึ้นมาก็จะรุ่งด้วยเหมือนกันนะคะ นะปีนี้จะเป็นปีที่คุณไม่ค่อยใช้อารมณ์เท่าไหร่อ่ะขออภัยค่ะไม่ค่อยใช้เหตุผลเท่าไหร่ในเรื่องของการใช้เงินนะคะดังนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยมันก็จะมีความลื่นไหลไปมานะคะนะส่วนใหญ่แล้วก็คุณก็มักจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของการดูแลตัวเองให้มีความสบายใจนะงานมันเครียดบางทีอ่ะพูดเลยว่าคุณก็กินแก้เครียดนี่แหละนะคะนะคือกินเพื่อดับอารมณ์ดับความร้อนดับความรู้สึกแบบพลุ่งพล่านในใจนะคะระวังน้ำหนักตัวไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะเพราะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่อ้วนง่ายอยู่แล้วนะคะคืออ้วนแล้วก็จะตันๆแข็งๆด้วยนะจะค่อนข้างลดยากนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวอาจารย์จะดูการเงินให้ในทีละช่วงไตรมาสนะว่าคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงินในช่วงเดือนมกราถึงมีนาคมนะคะ Five of Cups นะคะอาจารย์มองว่าช่วง 3 เดือนแรกของปีเนี่ยนะต้องทำใจไว้บ้างถ้าหากว่ารายได้บางส่วนหรือว่ารายรับบางส่วนของคุณเนี่ยมันจะขาดหายไปนะคะหรือว่ากำไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยได้มาที่มันเคยดีๆเนี่ยมันอาจจะลดน้อยถอยลงนะคะน้อยลงชนิดที่เรียกว่าสมมติว่าเคยได้กำไรสักแบบ100อ่ะคุณอาจจะเหลือกำไรสักแบบ10 บาท20 บาทอะไรประมาณนี้นะคะไม่ใช่ว่ามันไม่เหลือนะคะมันเหลือเหมือนกันแต่ว่ามันน้อยจนคุณแบบรู้สึกเหนื่อยในการหาเงินเพื่อที่จะให้มัน cover ค่าใช้จ่ายรายเดือนค่าใช้จ่ายประจำของคุณนะคะนะยิ่งโดยเฉพาะใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบริการอาหารเครื่องดื่มอะไรทั้งหลายเนี่ยลูกค้าอาจจะหายไปนะคะตรงนี้เนี่ยคุณต้องพยายามปรับกลยุทธ์ปรับแผนบ้างนะคะว่าคุณจะ ทำยังไงให้แบบสินค้าของคุณบริการของคุณเนี่ยมันเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้นนะคะอย่ามัวแต่จิตตกอย่ามัวแต่ซึมเศร้านะคะลองลุกขึ้นมาดูคนอื่นๆบ้างซิว่าเขาทำอะไรกันไปถึงไหนแล้วนะคะยิ่งถ้าคุณหมกมุ่นอยู่กับตัวเองมากเท่าไหร่คุณยิ่งขาดเรียกว่าขาดโอกาสในการหารายได้เสริมในช่วงนี้นะคะนะพยายามฮึบๆไว้นะคะแล้วก็ลุกขึ้นมาดูคนอื่นเขานะ ต่อมาเรื่องของเงินทองในช่วงเดือน4ถึงเดือน6นะคะนะรายได้เงินทองช่วงนี้จะหมดไปเกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งเรื่องของการเดินทางนะคะรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของขั้น เรื่องของค่ารถค่าน้ำมันผ่อนรถผ่อนอะไรพวกนี้นะคะนะ <coughs> แล้วก็จะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามานะคะคุณจะจ่ายค่าเดินทางค่อนข้างบ่อยนะคะแต่ว่าข้อดีของมันก็คือเรื่องของเงินทองนะคะคุณจะมีโอกาสในเรื่องของการขยายช่องทางทำมาหากินมากขึ้นใครที่ทำอาชีพเดียวอยู่ก็จะมีอาชีพที่2ที่3ขึ้นมานะคะแต่มันจะเป็นอาชีพที่คุณจำเป็นต้องวิ่งเข้าหาลูกค้าก่อนนะคะหรือว่า เรื่องของต้องออกแรงไปก่อนนะคะนะแล้วก็บางทีเนี่ยเรื่องของรายได้นะคะบางทีนะคะในช่วงเดือน เดือน 4 ถึงเดือน 6 เนี่ยบางทีมันเข้ามาออกไปเนี่ยนะคะมันจะค่อนข้างถี่ค่อนข้างบ่อยจนบางครั้งอ่ะคุณจัดสรรหรือทำบัญชีอ่ะแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะ ต่อมาการเงินในช่วงเดือน 7 ถึงเดือน 9 นะคะ Two of Pentacles นะคะ ช่วงนี้นะคะการเงินต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงเดือน 4 เดือน 4 เป็นต้นไปเนี่ยการเงินเริ่มดีขึ้นนะคะ มันจะ drop บ้างนะในช่วง 3 เดือนแรกนะคะ การเงินในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ เดือน 7 ถึงเดือน 9 เนี่ยนะคะ การเงินดีขึ้นนะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องรักษาในเรื่องของกระแสเงินสดกระแสเครดิตต่างๆไว้ให้ดีนะคะนะมีรายได้เข้ามาแต่ว่ารายจ่ายของคุณก็มีไม่น้อยนะคะ มันก็จะหมุนเข้าหมุนออกอยู่แบบนี้นะคะ เข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวานะคะ คุณอาจจะเหนื่อยเรื่องของการหาเงินคือเหนื่อยทั้งเรื่องของการคิดแล้วก็เรื่องของแบบการใช้แรงการเดินทางการแบบว่าใช้ร่างกายอะไรแบบประมาณนี้ด้วยนะ ต่อมานะคะการเงินในช่วงปีสุดท้ายขออภัยค่ะ ช่วง 3 เดือนสุดท้ายนะคะKing of Cups นะคะนะการเงินนะคะจะมีผู้ใหญ่เพศชายเข้ามาช่วยสนับสนุน ช่วยให้คำแนะนำอะไรต่างๆนะคะนะจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะค่อนข้างเรียกว่า ค่อนข้างดีขึ้นนะคะ ถ้าเทียบกับตลอดทั้งปีนะคะ คือดีขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันได้ทางด้านใจอ่ะ นะคะ จะมีคนมาแนะนำให้คุณไปทำนู่นทำนี่พอคุณทำตามแล้วมันเบาขึ้นจริงๆนะมัน work นะคะนะแล้วก็ใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาจิตแพทย์นะคะ หรือว่าที่ปรึกษาภายในองค์กรเป็น HR นะคะ หรือว่ากระทั่งเป็นหมอดูเป็นอะไรพวกนี้ก็ตามเนี่ยช่วงปลายปี 64 นะคะนะก็เงินก็จะเข้าดีด้วยเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าตัวคุณต้องขยัน present ตัวเองมากนิดหนึ่งนะ ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่คุมใบใหญ่ของคุณเลย building blocks นะคะ ชาวราศีพฤษภในเรื่องของความรักดูเหมือนว่าปีนี้นะคะ คุณทำอะไรที่มันแบบสวนทางธรรมชาติของดาวอยู่เหมือนกัน เพราะว่าในขณะที่ดาวราหูที่มันทับลัคนาเนี่ยนะคะ คุณจะ ค่อนข้างร้อนรนเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะนะคะ ในขณะที่หนึ่งร้อนรนนะ แต่ว่าตัวคุณเองคุณก็สร้างกำแพงอะนะคะ ขึ้นมาไว้รอบตัวคุณเลยนะคะ คนเก่าออกไม่ได้นะคะ คนใหม่คุณก็ไม่อยากทิ้งเหมือนกันนะคะนะแล้วคุณก็จะมีความว่าความปั่นป่วนแบบนี้นะคะ คือคุณก็บอกใครไม่ได้ด้วย ได้แต่แบบว่าเก็บความรู้สึกแบบว่า ปั่นป่วนรวนใจไว้ในใจคนเดียวนะคะ บางคนเนี่ยก้าวเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่คือจะไปต่อก็ไปไม่ได้ จะถอยออกมาก็ถอยไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะนะ โอเค เรามาดูสถานการณ์ความรักในแต่ละช่วงไตรมาสนะคะนะ โอเค ความรักในช่วงเดือน มกราถึงมีนาคมนะคะ ได้ไพ่ The Devil อ่ะโอ้ชาวราศีพฤษภนะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วง 3 เดือนแรกของปีเนี่ยนะคะ ความลุ่มความหลงอะไรต่างๆเนี่ยมันทับตัวนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ดาวราหูมันออกฤทธิ์แรงมากเป็นพิเศษนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยนะต้องบอกเลยว่าถ้าหากว่าเป็นคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะแล้วแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยจริงๆแล้วอาจารย์ไม่สนับสนุนนะไม่ค่อยโอเคนะอาจจะเข้ามาหลอกคุณหรือว่าเขามีแฟนอยู่แล้วเข้ามาหลอกแบบกินตับคุณเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยหรือว่ามีแฟนแล้วนะคะ สถานการณ์ระหว่างคุณทั้งคู่นะถึงแม้ว่ายังรักกันมากยังหลงกันสุดๆนะแต่ว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยมัน3วันดี4วันไข้นะทะเลาะกันด้วยความหึงหวงนะคะ ทะเลาะกันด้วยความที่แบบว่าไม่ไว้วางใจอยู่แบบนี้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ระวังว่าแฟนเราหรือคนคุยของเราอะนะจะไปหลงอะไรนอกบ้านนอก ไปแบบแล้วก็แบบเตลิดเถิดเทิงอะนะคะ อาจจะติดเที่ยวติดคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมากเป็นพิเศษ ต่อมานะคะความรักนะคะในช่วงเดือน 4 ถึงเดือน 6 นะคะKing of Wands นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้นะคะเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของการช่วยเหลือกันในเรื่องของความก้าวหน้าเนี่ยจะเข้ามาเป็นประเด็นสำคัญในเรื่องของความรักของคุณนะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะคะ คนโสดก็จะมีแบบว่าคนที่รู้จักกันในแวดวงการงานเนี่ยเข้ามาจีบนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะ หรือว่าคนที่ยังคุยกันอยู่เนี่ยช่วงนี้คุณทั้งคู่ดูเหมือนว่าจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้า เรื่องของความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของไอเดียใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณทั้งคู่เนี่ยนะมีความมั่นคงทางด้านการงานมากขึ้น หรือว่าอยากจะสร้างธุรกิจใหม่อะไรบางอย่างด้วยกันนะคะ ต่อมาความรักในช่วงเดือน 7 ถึงเดือน 9 นะคะKnight of Pentacles นะคะ ดูเหมือนคุณทั้งคู่อาจจะนิ่งๆกันไปแล้วแหละนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะอาจารย์มองว่าคุณคงใช้เวลานี้กับเรื่องของการหาเงินหาทองหารายได้มากกว่า ส่วนคนที่มีแฟนแล้วหรือคนที่มีคนคุยเนี่ยความสัมพันธ์มันจะแบบเหมือนแบบเฉยๆนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยหวานไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่ ก็อย่างว่าเป็นไพ่เงินนะคะ ก็จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคง หรือการหารายได้อะไรประมาณนี้นะ ส่วนใบสุดท้ายนี้นะคะ ความรักในช่วงปลายปี 64 นะคะ เดือน 10 ถึงเดือน 12 นะคะQueen of Cups นะคะ อารมณ์จะเริ่มหวั่นไหวมากขึ้นแล้วชาวราศีพฤษภนะคะ จะมีความเจ้าแง่แม่งอนนะคะนะจะง้อกันไปง้อกันมานะ ถ้าไม่ทางงอนก็ฉันงอนก็จะผลัดกันอยู่เงี้ยนะคะ แต่ก็จะงอนกันด้วยความรักนี่แหละนะคะ ง้อไปเดี๋ยวก็โอเคขึ้นนะคะ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่อาจารย์มองว่าช่วงปลายปีคุณมีเกณฑ์ว่าคุณจะไปหวั่นไหวเพราะใครบางคนเข้านะคะ อาจจะไปชอบคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วด้วยนะ ต่อมานะคะไพ่คุมใบสุดท้ายนะHigher Power อันนี้จะเป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องของสุขภาพชาวราศีพฤษภนะคะ ตลอดทั้งปีนะ Higher Power นะคะนะไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณจะมีปัญหาอะไรสักอย่างอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของระบบประสาท ระบบสมองนะคะ ใครที่รู้สึกว่าน้ำหนักเกินอ้วน คอเลสเตอรอลเกิน ไตรกลีเซอไรด์เกินนะคะ ต้องควบคุมน้ำหนักให้ดีนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้มึนๆหัวได้ง่ายนะคะนะอาจจะเหมือนแบบนอนเต็มที่แล้วแต่ก็นอนไม่พอหายใจไม่เต็มอิ่ม รู้สึกเหมือนสมองไม่แล่นสมองไม่ปลอดโปร่งนะคะ พยายามลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ดูแลอาหารการกินนะคะนะลดแป้งลดไขมันบ้างนะคะนะเพราะช่วงนี้มันสะสมพอมันมีพวกนี้สะสมไว้สูงอ่ะคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ค่อยกระฉับกระเฉงสักเท่าไหร่นะคะ นะโอเคมาดูสุขภาพรายไตรมาสกันนะคะ ว่ามีอะไรต้องระวังบ้างหรือเปล่า สุขภาพชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมกราถึงเดือนมีนานะคะ The Fool นะค่อนข้างแข็งแรงดีนะช่วง3เดือนแรกจะไม่มีปัญหาอะไร แข็งแรงเหมือนเด็กๆเลยไปไปมาๆเดินทางนะคะ แต่อาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากความซุ่มซ่ามความเผลอเลออะไรอย่างเงี้ยของตัวเองบ้าง เดินขึ้นเดินลงบันไดเดินตามถนน ระวังตกท่อระวัง สะดุดล้มระวังตกบันไดนะคะมัวแต่เล่นมือถือนะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของแบบสัตว์เลี้ยงนะของคนอื่นของตัวเองเนี่ยจะกัดจะข่วนเราด้วย ต่อมานะคะสุขภาพในช่วงเดือน4ถึงเดือน6นะคะอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของความเครียดจากการที่คุณมัวแต่แบบว่ากักตัวอยู่แต่ในถ้ำเนาะเข้าใจแหละว่าเดือน4ถึงเดือน6อากาศมันร้อนแดดมันแรงนะคะนะแต่ว่าช่วงเวลาที่อากาศมันดีๆช่วงเช้าช่วงเย็นอย่างเงี้ยคุณควรออกมาแบบสูดอากาศโปร่งๆนะคะหรือมารับแสงแดดเบาๆอะไรอย่างนี้บ้างอย่ามัวแต่เก็บตัวอยู่ในห้องแอร์ ต่อมานะคะสุขภาพในช่วงเดือน7ถึงเดือน9นะคะช่วงนี้ก็อาการคิดมากยังคงมีอยู่แต่ก็จะน้อยลงแล้วล่ะนะคะระวังอุบัติเหตุเวลาเดินเข้าไปในที่รกๆสถานที่ก่อสร้างนะคะนะตะปูตำเท้านะคะหรือว่าแบบตะปูเกี่ยวตัวเกี่ยวเนื้อเสื้อผ้านะคะระวังพวกเครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการทำงานเนี่ยจะทำให้คุณเลือดตกยางออกด้วย ต่อมานะคะสุขภาพในช่วง3เดือนสุดท้ายนะคะเดือน10ถึงเดือน12นะอาจารย์มองว่าเนี่ยไพ่เดอะมูนแบบนี้มันจะอาจจะเป็นหนึ่งเกี่ยวกับโรคของ สุขาอนามัยสตรีนะคะนะประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะหรือว่า เรื่องของความเครียดนะคะบางคนที่มีอาการของโรคทางจิตเวชอยู่แล้วอะไรพวกนี้นะ3เดือนสุดท้ายเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเป็นต้องอาจจะต้องพบหมอพบแพทย์เนี่ยใกล้ชิดนิดนึงนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่อาการเนี่ยมันอาจจะกลับมาอีกได้อีกครั้งนะคะต่อมาเป็นไพ่คำแนะนำเลยนะคะของชาวราศีพฤษภสำหรับปี 2564 นี้ทั้งปีนะคะ The Owls นะคะ Magic นะ Choose to know the truth because you can open your inner vision you can see through deception let the past go and make room for better life rise up นะ Magic and wisdom are your birthright โอเค The Owl นะคะ Magic นะคะ ต้องบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีแห่งความมหัศจรรย์ของคุณก็ว่าได้นะคะ The Owl แบบนี้นกฮูกนะคะ เป็นไพ่ของนกที่เป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญานะคะนะ คุณ พยายามอย่าอยู่กับมายาอะไรทั้งสิ้นนะคะ สิ่งใดที่มันเป็นมีความเคลือบแคลง มีความไม่น่าไว้วางใจอะไรทั้งหลายนะคะ คุณต้องเลือกในข้างที่มันเป็นเรื่องของความถูกต้อง แล้วก็เป็นความดีงาม แล้วก็เป็นความจริงด้วย ปีนี้ใครที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าชีวิตของคุณเนี่ยปีนี้มันจะไม่เหมือนกับปีอื่นๆนะคะ คุณจะเหมือนว่าคุณสื่อสารกับบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ เพราะว่ามีโอกาสเลยที่ตาที่3ของคุณจะเปิดนะคะนะ Open your inner vision นะคะ คุณจะมีสัญชาตญาณในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยที่มันมั่นคงที่มันแม่นยำอ่ะมากขึ้นกว่าปีอื่นๆนะคะนะประกอบกับไพ่สุขภาพใบนี้นะคะ higher power นะคะนะมันจะเหมือนกับว่าเรียกว่าไพ่ใบนี้2ใบนี้ประกบกันแล้วเนี่ยก็คือคุณอาจจะมีโอกาสที่จะเปิดตาที่3ของตัวเองได้นะคะมีการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คนอื่นทำไม่ได้หรือว่าที่คุณไม่เคยมองเห็นมาก่อนนะคะนะและทีนี้เนี่ยถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงมันมีประโยชน์ก็คือมันจะทำให้คุณสามารถมองเห็นช่องทางดีๆนะคะหรือว่าได้รับอะไรดีๆนะคะมองหาหนทางแก้ปัญหาอะไรต่างๆได้ง่ายนะคะนะอดีตใดๆนะคะในชีวิตของคุณเนี่ยที่มันไม่ดีที่มันไม่โอเคนะคะใครบางคนที่มันไม่โอเคกับชีวิตของคุณแล้วไม่ healthy แล้วเนี่ยปล่อยมันผ่านไปนะคะ let the past go นะคะแล้วก็พยายามสร้างพื้นที่ในชีวิตคุณนะเพื่อรองรับชีวิตใหม่ด้วยนะคะนะเก็บกวาดทำความสะอาดห้องหับนะคะนะทั้งห้องที่คุณอยู่จริงบ้านที่คุณอยู่จริงจนกระทั่งถึงห้องที่มันเป็นห้องภายในใจของคุณด้วยนะคะเก็บกวาดมันไปซะนะทำให้มันสะอาดสะอาดเดี๋ยวมันจะมีอะไรใหม่ๆดีๆนะคะทั้งคนใหม่ทั้งสถานการณ์ใหม่ๆที่ดีกว่าเนี่ยเข้ามาชีวิตคุณนะคะนะพยายาม อย่าเก็บตัวนะชาวราศีพฤษภเนี่ยออกไปเจอสังคมนะคะออกไปค้นหาในสิ่งที่คุณอยากทำไปทดลองทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนหรืออยากทำแล้วแบบยังไม่เคยทำนะคะนะแล้วความมหัศจรรย์แล้วก็ความรู้สติปัญญาบางอย่างที่มันเป็นชะตาของจริงๆอ่ะมันจะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะนะอาจารย์ฝากราศีพฤษภไว้เท่านี้แล้วกันนะคะก็จบไปแล้วเนอะสำหรับดวงในช่วงปี 2564 นี้ทั้งปีนะใครที่ชอบฟังดวงรายเดือนรายสัปดาห์นะคะก็ไปกดติดตามจากแฟนเพจแล้วก็กดติดตาม channel YouTube ของอาจารย์ไว้ได้เลยนะคะอาจารย์จะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะไม่มีขาดนะคะแล้วก็ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวเนอะเจาะลึกเรื่องส่วนตัวของคุณจริงๆนะคะก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย